สวัสดีนะทุกคน วันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์ EP ที่ 7 แล้ว EP นี้นะเราจะมาบอกว่าถ้าทุกคนอยากจะเลี้ยงแมวต้องเตรียมอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นแมวที่เราเพิ่งไปซื้อมาหรือว่าแมวที่เราเพิ่งรับมาเลี้ยงนะ อย่างแรกเลยนะทุกคนแมวก็เหมือนกับเราเนี่ยแหละ คือเขาก็ต้องกินน้ำใช่ไหมเราต้องมีน้ำให้เขาและน้ำที่เราให้เขากินอ่ะควรจะเป็นน้ำกรองด้วยแล้วก็ที่สำคัญหมั่นเปลี่ยนน้ำให้เขาด้วยนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลูกน้ำอ่ะจะมาวางไข่แล้วก็จะกลายเป็นยุงได้ ต่อไปก็คือขนมแมวเลียนะทุกคน คืออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสรรพคุณอะคืออะไร แต่รู้แค่ว่าแบบป้อนแล้วแมวก็ชอบดีอะก็เลยจะซื้อมาให้เขาป้อน เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดจะซื้อมาให้เขากิน ต่อไปก็อาหารเม็ดนะทุกคน คืออาหารเม็ดของบ้านเราอะเราจะตั้งไว้ตลอดเวลา คือหมายความว่าในถ้วยอะจะมีอาหารเม็ดตลอดเวลาเลย คือเราจะใส่ไปตลอด ส่วนอาหารเปียกเนี่ย อาหารเปียกเราจะให้เป็นเช้ากับเย็น เพราะว่าแมวบ้านเราจะกินทั้งอาหารเปียกแล้วก็อาหารเม็ดประมาณนั้นแหละ ต่อไปนะก็คืออาหารเปียก อาหารเปียกเนี่ยบ้านเราจะให้เช้ากับเย็น แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าทั้งถ้วยช้อนส้อมที่ทำอาหารให้แมวอ่ะ เราแยกหมดเลยนะว่าอันนี้เป็นของแมวไม่ใช่ของคนนะจ๊ะ ขอโทษทีเสียงข้างนอกมันดัง แล้วก็จะบอกว่าฟองน้ำที่ล้างจานก็เหมือนกัน เราแยกหมดเลย เป็นของแมวกับของคนอย่างเงี้ยบ้านเราจะไม่รวมกัน เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเราจะทำอะไรบ้าง เราอ่ะจะใช้อาหารเปียกอันนี้ แล้วก็ผสมเหมือนเป็นเจลให้พลังงานกับแมวหน่อยนึง คือบีบแค่นิดเดียวผสมกับอาหารไปเลย อันนี้ก็จะดูแลเรื่องขน แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพเขาด้วยเรื่องเลือดอะไรเงี้ย เพราะว่าแมวเราทุกตัวในบ้านอะบอกก่อนเลยว่าเป็นลูคีเมีย แต่ตัวที่หนักที่สุดที่ต้องไปหาหมอตลอดก็คืออิวแต่ตอนนี้อิวอะโอเคแล้ว และทุกๆตัวตอนนี้อาการก็คงที่แล้ว เราก็เลยจะต้องมีวิตามินเสริมให้เขาทุกมื้ออาหารด้วยนะ ที่เราจะมาพูดถึงต่อไปนะทุกคนก็คือการขับถ่ายของแมวของเราเอง แมวของเรานะจะใช้เป็นทรายแมวแล้วก็จะมีกระบะทรายให้เขาเป็นกะละมังธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็ใส่ทรายแล้วก็วางตามจุดของบ้านด้วยความที่แมวเราเยอะใช่ปะเราก็จะมีทั้งหมด 3 จุดเลย 3 ชั้นไปเลยประมาณนี้แหละให้เขาแบบขับถ่ายได้สะดวกที่สำคัญควรตักอึวันละ 1 ครั้ง แล้วก็เติมทรายด้วยเพราะว่าเวลามันพร่องไปใช่ปะกลิ่นมันจะแบบไม่ค่อยโอเค บ้านเราก็เลยจะเติมทราย โดยการที่บางทีก็จะผสมกันระหว่างทรายเต้าหู้กับทรายเม็ดละเอียดอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ตักทรายแมวอะเวลาเราใช้ไปสักพักเราก็ควรซื้อใหม่หรือว่าเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ อย่าใช้ซ้ำๆจนแบบมันแตกมันหักอะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่โอเค เทไปได้เลย สุดท้ายนี้นะทุกคน การเลี้ยงแมวเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าอาหารการกินรวมถึงการขับถ่ายก็คือการพาแมวของเราเนี่ยหมั่นไปหาหมอแล้วก็พาไปฉีดวัคซีนด้วยนะไม่ว่าจะเป็นวัคซีนรวมวัคซีนพยาธิเห็บหมัดอะไรสักอย่างคือเราก็จำชื่อไม่ได้นะคือเราจะมีตารางของหมอแล้วก็พาไปฉีดเขาแล้วก็พาเขาไปตรวจประจำปีด้วยอันนี้ก็จะดีที่สุดที่สำคัญอย่าลืมพาไปขูดหินปูนด้วยนะเพราะว่าแมวเราเคยเป็นมะเร็งที่ปากเสียด้วยแหละแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับเพจของเราด้วยนะวันนี้ไปแล้ว เมียว